ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมอาจารย์วิรพัฒน์มีข่าวใหญ่ข่าวสะเทือนขวัญโหดเหี้ยมมากฆ่าหันศพ
ครับ อืม
เอ่อเอาศพ ไปทิ้งที่ชัยนาทศีรษะก็ทิ้งที่อุทัยธานีจับผู้ต้องหาได้แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
โอ้โหคดีแบบนี้เนี่ยแล้วการนำไปสู่การฆ่ากันอย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นเรื่องของความหึงหวงเรื่องของอารมณ์
ครับลองไปฟังธรรมะกันดีกว่านะฮะเผื่อจะขัดเกลาจิตใจเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ได้บ้างนะครับในช่วงเล่าถามครับ
ครับ
แม่น้ำ ที่มันกว้างใหญ่ไพศาลยังยังมีวันเต็มยังมีวันพร่อง แต่ความต้องการของคนเราที่เรียกว่าตัณหาหรือราคะเนี่ยมันไม่ไม่มีวันหยุดไม่มีวันพร่อง เพราะถ้าถ้าเราเอาตัวเองเป็นประมาณเนี่ย ความรักของเราก็จะไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าเราเห็นใจคนอื่นเห็นใจคนรัก รู้ว่าเขาให้เราได้แค่ไหนเราควรจะได้จากเขาแค่ไหน มันก็จะเป็นความรัก ที่สวยงามและทุกคนก็จะรักกันอย่างมีความสุข ปัจจัยที่สำคัญก็คือ ความเห็นแก่ตัว เมื่อทุกคนมีความรักก็อยากให้คนรักนั้นเป็นของตัวเอง ความรุนแรงที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่เราเสพข้อมูลข่าวสารซึ่งมัน เป็นเรื่องในแง่ลบมากเกินไป มีความเก็บกดในภายในดูสื่อมากๆเห็นพฤติกรรมการทำอย่างนั้นอย่างนี้จากละครบ้าง จากสื่อสมัยใหม่บ้างเมื่อเมื่อคนเรา รับพฤติกรรมแบบนั้นมาบ่อยๆเนี่ย มันมันเกิดการเรียนรู้โดยอัตโนมัติมันเกิดการอยากลองเอ๊ะเราลองทำอย่างนี้ดู เห็นเขาตบกันในละคร เห็นเขาสาดน้ำกรดกันในละครเห็นเขายิงกันในละคร เมื่อดูมากๆมันก็เกิดการอยากลองอยากเรียนรู้อยากทำมองข้ามเรื่องกฎแห่งกรรม มองข้ามเรื่องกฎศีลธรรมไปเพราะคนที่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้ก็เพราะว่า มองโลกในแง่ร้ายแล้วก็คิดสั้น คิดว่าชีวิตนี้มีชาติเดียวคิดว่าชีวิตนี้จบแล้วก็จบกัน เขาตายเราตายก็จบกันแต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะ ทุกชีวิตก็มีจุดมุ่งหมายปลายทางที่ต่างกัน
โอ้โหเนี่ยฮะรักมากก็หึงมากแค้นมากนะฮะอาจารย์
ในทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกสาเหตุการฆาตกรรมส่วนใหญ่เนี่ยมาจากแบบนี้แหละครับ
อืม
crime of passion ความรู้สึกที่มันพุ่งกันมาที่และเสียสติไปมัน
โอ้ ครับ อืม
ธรรมะที่ให้เราสอนให้เราตั้งสติเนี่ยก็สำคัญมากนะครับ
อ่าถูกต้องนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับเสาร์อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่หกนาฬิกาเช่นเคยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกันนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ